สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันก็มี หินสวยๆนะคะ มาอวดนะคะ มารีวิวให้ดูนะคะว่า มันเป็นแบบไหนก็มาดูกันเลยนะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นหินแบบนี้นะคะ คนก็จะนิยมเอามาตกแต่งบ้านนะคะเอามา เก็บสะสมนะคะ บางคนก็เก็บสะสมไว้นะคะพอเก็บสะสมเบื่อแล้วก็เอาไป ขายต่ออะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นหินสะสมนะคะ นี่นะคะ โอ้ตัวนี้หนัก ตัวนี้ใหญ่มากนะคะ ข้างนอกมันจะเป็น ตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้นะคะ ตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้เลย แต่ข้างในมันจะเป็น หินใสๆแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนเม็ดทรายอยู่ข้างในมันนะคะท่านผู้ชม <coughs> นี่นะคะดู ก็ได้มาไม่เยอะหรอกนะคะวันนี้ ต่อมาก็เป็นหินสีเขียวนะคะ หินสีเขียว ต่อมานะคะก็เป็นหินแบบ วงกลมนะคะ ก็จะเป็นหินแบบนี้นะคะ ข้างนอกมันก็จะเป็นคล้ายๆแบบอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม แต่อันนี้จะออกเป็นสีส้มๆนะคะ เราจะสังเกตยังไงนะคะ บางถ้าเป็นอเมทิสต์เนี่ยก็ส่วนมากก็จะออกเป็นสีเขียวนะคะอเมทิสต์แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไร หินตัวนี้มันข้างนอกมันก็จะออกสีออกเป็นสีส้มๆนะคะตัว สวยมากเลยนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้ก็จะมีต่อมาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้มันก็จะเป็นใสๆ ตัวนี้มันก็จะเป็นสีส้ม ตรงรอบนอกนี้ก็จะเป็นใสๆนะคะ นี่แบบนี้เลย เนี่ยตัวนี้จะสวย มีความงดงามมากนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ <coughs> ต่อมาก็จะเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นหยกไหมนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นสีแดงๆหยกสีแดงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ที่เขาเอามาทำเป็นชื่อนะเป็นป้ายชื่อ ตาประทับนะคะเป็นตาประทับของ บริษัทห้างร้านต่างๆนะคะเป็นตาประทับใส่ในใบเสร็จโน่นนี่นั่นนะแบบนี้ <coughs> ต่อมาก็เป็น หินนะวันนี้ได้หินมาเยอะเลย วันนี้ได้หินมาเยอะแยะ มาให้ชมนะคะ เอาหินสีฟ้าก่อนนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นหินสีฟ้า หินนี้มหัศจรรย์จริงๆเลยนะคะมันมีหลากหลายสีนะคะแต่วันนี้ไม่ได้อเมทิสต์มาเลย ได้อเมทิสต์มาเลยสักอันเลยวันนี้ <coughs> ค่ะ อุ๊ยอันนี้ให้เป็ดดูหน่อย อันเป็ดนี้ก็เป็นหินเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้ลืมเอาไปรีวิว อันนี้ก็เป็นหินแบบลายๆ แบบลายๆ ตัวนี้เป็นสีส้มๆนะคะ นี่ก็สีส้มเหมือนกัน ตัวนี้ก็สวยค่ะท่านผู้ชม นี่ก็สวย หินสวยสวย ของเจสสิก้าก็มีคอลเลกชันของเขานะคะ ส่วนมากคนก็จะเก็บสะสมไว้นะคะ ก็เสร็จสะสมไว้ ต่อมาก็จะเป็นเข็มกลัด ต่อมาก็จะเป็นอันนี้ก็หินเหมือนกันนะ เป็นหินดำๆ อันนี้ that one is soapstone or not?
Yes. It is, yes.
Really? อันนี้ soapstone นะ soapstone นี่มันก็จะมีความอ่อนนะคะ ไม่แข็ง เป็นหินที่ไม่แข็งมากนะคะ เป็น ไม่รู้มันสีดำหรือเขาทาสีดำนะ หนัก <coughs> ต่อมาก็เป็น clown เป็นตัวตลกโจ๊กเกอร์นะ ต่อมาก็เป็นน้ำหอม น้ำหอมนะ อันนี้เป็นน้ำหอม ST Ruler Lola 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 ST Lola ต่อมาก็เป็นกระเป๋าอันนี้ซื้อมา2ปอนด์50ของ Cath Kidston นะคะ
See how many you can do, seven? One, two, three. See how we done one. What's that next?
ก็ใหม่นะคะ ไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ ก็ถือว่าสวยอยู่นะคะท่านผู้ชม
Good boy. Did well.
ก็ได้ของมาแค่นี้นะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะเสาร์อาทิตย์ วันเสาร์ที่ผ่านมาฝนก็ตกนะคะวันนี้ฝนไม่ตกแต่ลมแรงมากนะคะท่านผู้ชม เอาละค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้ามีอะไรดีๆ สวยๆงามเดี๋ยวดิฉันจะมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้ก็พามาดูหินสวยๆนะคะเผื่อมีคนชอบนะคะ เผื่อมีคนชอบรีวิวนะคะ อันนี้ก็เป็นนกนะคะ เป็นคริสตัล ตัวนี้เป็น owl เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ